มาเร็ว เร็วเร็ว
ฉี่มางับงับ
นี่
อติโว้ย สู้เขา
ภาพรวมมาก
ภาพรวม
ภาพรวมมาก
ยกขา ฉี่มา แต่ข้างหน้าคุกเข่าเอิบอึบ
พร้อมหรือยัง
พร้อม มาก ดูตอนนี้นะคะ เอาเบื้องตอนนี้ก่อน
เดินไปจนถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ จุด A A ถึง อ่า L นะ L อยู่ไหน L อยู่นี่นะคะถ้ำนาคาพอดีนะคะ จุดนี้จะวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ อ่าตามตามป้ายก็จะ สี่พันห้าร้อย เมตรนะคะ ใช้เวลาก็อ่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ แต่จริงๆแล้วก็จะมีจะมีเลยบ้าง เลยบ้างนิดหน่อยถ้าเราไปถึงจุดนะ ค่ะ อันนี้ไม่อธิบายเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
ไม่เอาเอาเราต้องมี interaction ไง
ภาพรวมภาพรวมภาพรวม
ใช่ค่ะระหว่าง A
จะลงมาค่ำนี้
ใช่ค่ะระหว่าง A ถึง E พี่แดงว่าพยายามไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเองนะคะ หายใจเข้าลึกๆ พยายามอย่าหายใจทางปากเพราะออกซิเจนเราน้อยนะคะ A ถึง E ก็จะผ่านจุดอันตรายตรงนี้คือจุดวัดใจนะคะ เชิญเลยค่ะ
ยาว
โอเคค่ะ
ธนากรเป็นยังไง
สบายมากครับ
คุณรุ่ง
ไม่ได้แพ้กุ้งนะ แต่หน้าแดงมากตอนนี้
สู้เว้ย ยกขา
มาเร็ว เร็วเร็ว
ฉี่มางับงับ
นี่
อติโว้ย สู้เขา
ภาพรวมมาก
ภาพรวม
ภาพรวมมาก
ยกขา ฉี่มา แต่ข้างหน้าคุกเข่าเอิบอึบ
ตอนนี้ฮอดจุดชมวิวที่หนึ่งครับ จุดชมวิวที่หนึ่งถึงแล้วเป็นไง
ได้ ได้มาก ไปขึ้นอีก เอ๊ะอยากอยากใจกับเรา เอาเอาเนาะ ปานผู้เฒ่า
จุดที่หนึ่งผ่านไป
อ๋อนี่มันจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว
เหรอ
เราจะไปถ้ำแล้วนะตอนนี้นะ
เห็นบ่
ใช่
ไปไปต่อ
go go เอ็มที่คะแนน go go คะแนนกับพี่จอง
จะลงถ้ำแล้วใช่ไหม เออ จะลงถ้ำแล้ว
จะลงถ้ำแล้ว อ๋อสุดยอดอีกว่า แต่ว่าขึ้นมาตอนนี้ตกตรงเนี้ยคือแบบเศร้าเมื่อยแล้ว เดี๋ยวลงไปเมื่อยข้างล่าง ไปหาปู
ครับจบไปแล้วครับทริป พิชิตถ้ำนาคา
อ่า เป็นจังใดแน่ อย่าจม <laughs> ขาสั่นได้บุญได้บุญ
นี่นะ
ได้บุญ
ตอนนี้เราจะไปอ่ะ ภูอือลือต่อแต่ว่า
เนี่ย
เอาคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อน
อืม
แล้วมาเบิ่งกันใหม่ อี พีหน้าติดตามครับ
ไปไหน
ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้เราจะไปอินเดีย
<laughs> เราเสียพลังงานเยอะ
นี่ครับ แมนเขาเสียพลังงานหลายคน
อืม
เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ